สวัสดีครับ ผมวาวานนะครับ นี่อยู่กับเกม 7 Days to Die นะครับ ตอนนี้ก็คือมันเป็นเวอร์ชันเนี่ยครับ Alpha 1.1.1 นะครับ 1.1.1 1.1.1 ถูกแหละ ก็ทำมาหลายอันแล้วนะครับ 11 Alpha 11 นะครับ ทำมันคืออยากรู้ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนบ้างอ่ะ ก็ไม่รู้ ก็ลองดูนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนก็ไม่ได้เข้าไปดูในเว็บ แต่เห็นมันอัพก็เลยลองอัพดูนะครับ แต่ก่อนชื่อผมเป็น player ใช่ไหม ตอนนี้น่าจะเป็นวาวาแล้วนะ เพราะว่ามันต้องใช้ ID กับ password ในการเข้า อันนี้คือนี่ขนาด 1.1 1.1 Alpha 1.1 นะ ยังแบบเนอะเหมือนเดิมนะครับ มาเกิดก็เก็บของให้ไวนะครับ เอาแต่ของที่จำเป็นนะครับ เริ่มนั่น พับผ่าสิ เจอสิ่งก่อสร้างนี้นะครับ ก็คือ ผมจะเก็บไอ้พวกเนี่ยนะครับ มันคือยักษ์อะไรนะ ยักษ์ก้าเนี่ย ยักษ์คาแพลนเนี่ย เอาไปเดี๋ยวคลิป เดี๋ยวจะทำระเบิดให้ดูแล้วกัน มีคนขอมาให้แบบสอนวิธีคราฟของเบื้องต้นก็ดูคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ว่ามาถึงแล้วให้ทำอะไรบ้าง ถ้ามันเกิดทะเลทรายนะ แต่ว่าถ้าเกิดปกติก็ตัดต้นไม้นะครับ ทะเลทรายเราต้องเก็บเศษไม้อย่างเงี้ยนะครับ เก็บกระดาษมาด้วยกันนะ เหมือนจะกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามีซอมบี้อยู่เยอะมากด้านซ้ายมือเนี่ย กำลังทุบหินอยู่ แล้วก็มีด้านหลังตัวหนึ่งวิ่งมาแล้ว เดินมา สิ่งที่ผมสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือ เอาลูกมาแล้วแม่ไม่เอามาด้วยเหรอ ก็ยังดีวะ คือซอมบี้เนี่ยเกิดเร็วกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จำนวนเยอะเยอะกว่าเดิมนะ จำนวนเยอะกว่าเดิมเห็นเลยนะครับ พอไปเล่นเกมอื่นแล้วกลับมาเล่นเกมเนี้ยแล้วมัน ยังไงไม่รู้อะจับ ยิ่ง คล้ายๆกันแต่บังคับตรงกันข้ามอะไรเงี้ย โอเค มีปืนแล้วนะครับ เราเข้าไป ในนี้ดีกว่า เดินดีๆนะครับ อย่ายิงโดนถังนะครับ เก็บมันไว้ก็ดีนะ มี เจ้าของบ้านมา ทักทายนะครับ นอน น้องๆหนูๆที่เป็นผู้หญิงเนี่ย เวลาเป็นซอมบี้ก็ อย่านอนอย่างนี้นะ แล้วมันทำยังไงไม่รู้นะ ขวดเปล่า สำคัญนะครับ สำคัญ ขนาดเรดดอทแล้วยังยิงพลาดนะ ดูรถก่อน อย่าไปชิดรถมากนะครับ ชิดรถมากบางทีระเบิด เก็บ คือบางทีแบบซอมบี้มันตีรถอย่างเงี้ย เราไม่รู้อะ เปลืองกระสุนโดยแท้ สำหรับน้องๆที่ติดต่อมาจะขอเข้ามาเล่นเนี่ย คือผมทำให้เล่นไม่เป็นนะ <laughs> เล่นคนเก็บมันก็ได้นะ คือผมเล่นเองเป็นแต่เปิดเซิร์ฟเวอร์ไม่เป็น อยากทำเป็นเหมือนกัน แต่เครื่องคอมก็ไม่แรง ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นตัวเธอ เธออยู่ไหน ได้ที่นอนแล้วนะครับ ตรงนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ คือรถ คันนี้ยังอยู่นะ เอาไว้ให้ขึ้นข้างบนนั่นเอง ดูดิมันทุบจนพังอ่ะ สับสนด้วยอ่ะ งงและสับสนนะครับ อ้าว จะมาหยิบไอ้ นี่ซะหน่อย ไอ้นี่คืออะไร คือไอ้ที่มันเด้งๆอยู่เมื่อกี้ คุณที่กำลังดูอยู่แล้วเพิ่งหลงเข้ามาก็ พยายามทำความเข้าใจในตัวผมไม่ได้นะครับ ผมเกิดมาอายุอานามก็ไม่น้อยก็ยังไม่เข้าใจในตัวเองครับ ก็นั้นทุกคนก็ช่วยพยายามเข้าใจในคำพูดของผมด้วยบางที ผมก็เป็นคนพูดจาไม่รู้เรื่องนะครับ พูดผิดพูดถูกบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิป มีประโยชน์สำหรับเพื่อนสำหรับอะไรก็ไปแชร์ให้ผมก็ได้นะ อย่าแชร์เยอะ แชร์เอาเพื่อนสนิทพอ กลัวคนดูเยอะแล้วแบบเดี๋ยวต่อไปทำอะไรไม่ถูก ตอนนี้ก็ มีคนติดตามแบบ แฟนพันธุ์แท้ก็ประมาณ 80 กว่าคนนะครับ 83 คน ก็โอเคแหละ เราไม่ได้โปรโมทไม่ได้อะไรเลยอ่ะ คือถ้าคนเจอก็คือ search เจอจริงๆอ่ะ แต่ก็พยายามทำให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นนะครับ ไม่ ชอบด้วยนะ ไม่ได้ชอบแบบอยากดังอะไรนะครับ คือตัวเองชอบเล่นเกม แล้วก็ มีบางอย่างที่เราไม่เห็นที่อื่นนะครับ ก็เลยมาทำ เพื่อแนะนำอะไรเงี้ย จะมีคลิปหนึ่งที่เคยมาตรงนี้แล้วอ่ะ แต่ว่ากระโดดไม่เนียนขนาดเนี้ย คือผม ว่างๆผมก็ไปฝึกเล่นฝึกอะไรบ้างนะ ไม่ใช่แบบ นอนเกาอะไรอยู่บ้านนะ <laughs> มาเพิ่มทักษะตัวเองนะครับ ทำไมต้องเก็บถังน้ำมันเยอะๆ เพราะว่า เดี๋ยวซอมบี้มาตีแล้วมันระเบิดครับ พอระเบิดแล้วมันตูม ถ้าเราอยู่ด้านบนอย่างเงี้ยเราก็ตกมาตายครับ ตายไปทีนึงแล้ว โอ้น้ำเยอะจริง นี่ถ้าจำไม่ผิด ปัง โอ้ยิงไม่โดนนะครับ ไม่ใช่ยิงไม่โดนหรอก มัน บั๊กนะครับ ถูกดูนอน แย่มาก ไม้ก็มีน้อยด้วยอะ แล้วผมจะเอาอะไรกันทางเข้าบ้านเนี่ย คืนนี้ก็คงนอนนี่นะ แต่ก็คงไม่ได้ใช้ที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยถาวรนะครับ ถ้าจะเล่นจริงๆอะนะ เพราะว่า ผมเห็นแล้วครับ ขอบคุณที่บอก โอ้ยกระตุกกระตุก เพราะว่า มันไม่ถูกใจอะครับ เป็นเหตุผลที่กวนตีนมาก อ่ะ เรียบร้อยนะ เปิดแล้ว รถดูแล้ว ก็ซอมบี้ก็จะเข้ามาจากทางนี้นะครับ เข้ามาจากทุกทางเลย พูดทำไม เปิดยังไม่ดูเลย ของโอเคแล้วมั้ง ตกแน่นอน ไม่ได้ตั้งใจจะกระโดดครับ เนี่ยโอเว่นอันเนี้ยครับ ที่ทำอาหารได้ ที่ในเว็บเขาบอก แต่ผมก็ไม่เคยทำนะครับ เพราะว่าผมยกไอโอเว่นเนี่ยไปที่บ้านผมไม่ได้ มันก็เลย ไม่ได้ทำสักทีหนึ่ง กระดาษเอาไปทำ TNT นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบน ซึ่งด้านบนน่ะ ซอมบี้เกิดอ่ะ เราผ่านมาได้ยังไง อ้าว เหลี่ยมหาย ยังหาเหลี่ยมยากเหมือนเดิมนะครับ ใครช่วยเอากระจกอันนี้ไปวางที่อื่นได้ไหม หลอนทุกทีที่เห็นกระจก ได้แคมป์ไฟแล้ว อันนี้ครบเพลิง ไม้ ไม้นี่ ไม้นี่ เดี๋ยวจะได้นี่นะครับ โอวูด โอนวูดนะครับ ทำเป็นสติ๊กนะครับ 48 อัน เพื่อจะได้ทำอย่างอื่น หม้อยังไม่ต้องเก็บก็ได้มั้ง หาลูกกระสุนก่อน มันอยู่ข้างนอกอะนะ มันได้กลิ่น โอเค เราขึ้นข้างบนกันดีกว่านะครับ อันนี้ถ้าเก็บ ตอนนี้เก็บ มีเวลาก็เก็บไปก่อนนะครับ ข้างล่าง เพราะ เดี๋ยวพอซอมบี้ พอคืนเนี้ย ซอมบี้มันจะมาทุบเกลี้ยงนะ อะไรเก็บได้ก็เก็บไปก่อนเนาะ อันนี้ แค่ชะลอนะครับ ไม่ได้หยุด ของทุกอย่างมันคือการชะลอซอมบี้นะครับ ยังไม่เห็นอะไรแบบที่หยุดซอมบี้จริงๆเลยอ่ะ อันนี้ก็ให้ระเบิดเล่นๆ ขนาดขุด2ชั้นน่ะ ก็ถือว่าเป็นชะลอนะครับ เพราะมันก็ทุบๆๆๆๆแล้ว ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะ ทะลุออกมาได้นะ ฉะนั้นเราก็ ทำทุกอย่างให้มั่นใจไว้ก่อนอ่ะ นี่ ปูนนะครับ ปูน น้ำ ยังไม่กินน้ำเลย กินน้ำก่อนก็ได้นะครับ อาหาร โอเค เห็นเตียงเก็บไปก่อนเนาะ งาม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  อยากเก็บจังเลยอ่ะ เตียง ไม้ ปิดทางนี้ก่อนเนาะ อยากมีเวลามากกว่านี้จะได้ออกไปหาไม้ ตรงนี้ก็ปิดก็ได้ หมดแล้ว เฮ้ เฮ้ย 4 โมงแล้วก็ นี่คือ save โอ้ save ทั้งทีเจอปืนแค่นี้นะครับ ใส่ไว้ก่อน นั่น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  เราจะ นี่แหละกันแล้วแหละไม่ให้มันเข้ามาถึงชั้นนี้นะครับ ก็ Sacramental โอเค น่าจะพอนะ วิธีก็คือ ทำลายทางขึ้นครับ เอ้ย ต้องทำไอ้นี่ก่อนสิ ingot ingot อินกอต 4 อัน โอเค ถูกปะ น่าจะถูก ถูกนะครับ ingot 4 อัน ทำลายทางขึ้นก่อนอย่างแรกนะครับ แล้วเราจะขึ้นยังไง อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง 5 โมงนะครับ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกินน้ำ เอ๊ะ รู้สึกเหนื่อย เหนื่อยช้าลงนะ แล้วก็ เนี่ย ตีแรงขึ้น ถึงเปล่า ถึงนะครับ น่าน่าน่า ไม้นี่หว่า ไม้ต่อยเอาก็ได้ ไม่ถึงอีกนะครับ ทำลายทางขึ้นนะ อันนี้ก็เหมือนกัน อย่าล่วงนะ โอ้ยหยิบไม่ถึง จะได้ซีเมนต์หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ โอเค เรียบร้อยนะครับ ปิดไว้อันหนึ่ง จะได้เนี่ย cobblestone โอเค อยู่อย่างปลอดภัย ถ้าไม่เจอข้างบน ซึ่งข้างบนนะผมเคยเจอซอมบี้เกิดด้วย 6 โมงนะครับ วางที่นอนก่อน สร้างคบเพลิง เดี๋ยวไม่งั้นมันจะมืด 3 ไม่4มุมนะครับ แล้วแต่ ผมก็สร้างแบบ รายละเอียดคราฟของนะผมว่า เปิดดูกันเองดีกว่าเนาะ เข้าวิกิครับ เซิร์ชดูก็ได้ เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ก็ได้ เพราะว่ามันจะ โอเคกว่าเนาะ แต่พอหลังๆอะ พอเริ่มเป็นแล้วอะ จำได้ เหมือนผมเนี่ยเริ่มจำได้แล้ว ผมเก่งอะ <laughs> เบื่อปะ ไม่เบื่อนะ เรารักกัน ก็ เล่นเล่นเล่นเยอะๆ แล้วรู้ แล้วจะรู้อะครับ แลนเดอร์นะครับ บันได ทำทางขึ้นนั่นเอง สักหกพอปะวะ ถ้าเราเคยทำแล้วมันจะจำได้นะ ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ทุ่มหนึ่งยังไม่ดึกนะ ซอมบี้จะเริ่มวิ่งไล่เนี่ย โอ้ย ตอน3ทุ่ม ติดอะไรครับ เสาต่อยเอาใช่ไหม เสาทำจากอะไรครับเนี่ย วางไว้เผื่อได้ใช้เนาะ โอเค เราได้ทางขึ้นแล้ว ต่อไปเราก็ขึ้นทางนี้ ซอมบี้ซึ่งในอัลฟา1อ่ะยังปีนบันไดไม่ได้นะครับ แล้วก็ 1.1 นี่ก็ ที่เล่นดูก็ยังไม่ปีนนะครับ แล้วก็ซอมบี้ 2ทุ่มแล้ว ซอมบี้ปีนฝาผนังก็ยังไม่มีนะครับ ดังนั้นก็ยังปลอดภัยได้ในระดับหนึ่งนะ อันนี้พื้นเป็นไรเนี่ย รู้ไหมทำไมไม่แตก มันไปขุดไม้อันนู้น เป็นคอนกรีต โอเค เดี๋ยวจะได้เอาไปอุดรูตรงนู้น มึงเป็นไรเนี่ย คอนกรีต ใช้กี่อันนะครับ อีก4อัน โอ้เวลาพอเฮ้ยเย็ด เมื่อกี้ตกใจอะไรคือ ถ้าไปข้างนอกอ่ะ ถ้าเจอซอมบี้มันจะฆ่าเราไง แต่ถ้าตรงเนี้ย ถ้ามันยังไม่เจอเรา มันก็ยังไม่ฆ่าเรา งงปะ ช่างเถอะ เดี๋ยวแล้วอ่ะ แล้วไม่นับให้ผมเลยอ่ะ อันนั้นบั๊กหายไปอันหนึ่ง 47 แล้ว ไปแล้วแหละ คอนกรีตนะครับ คอนกรีต ปิดแล้ว คืนนี้รอดครับ ยังไงก็รอด ถ้าซอมบี้ไม่เกิดข้างบนนะ ซึ่งมีโอกาสเกิดด้วย แต่ว่าติดไฟไว้แล้วคงไม่เกิดหรอกมั้ง เกิดอะไรนักหนาหรอ ไอทางเกิดตรงนั้นน่ะ ที่ว่างๆไม่กลัว กลัวมันเกิดบนหลังคาแล้วมันเดินลงมา น่ะเริ่มแล้ว เริ่ม อย่าไปเดินเล่น เดี๋ยวตกลงมาตาย เดี๋ยวหลังคายุบแล้วตกลงมาตายนะครับ ก็โอเค คืนนี้ก็รอดพ้นนะครับ เนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรอ่ะ ถึงไม่เกิดตรงนี้ก็ไปเกิดที่อื่นก็ทำคล้ายๆกันนะครับ เอาวิ่งไปดูซอมบี้หน่อย ซอมบี้ก็พยายามทำทุกวิถีทางนะครับ ทุบ เราอยู่ตรงไหนมันก็มาทุบตรงนั้นน่ะ อยู่ตรงนี้ก็ทุบข้างล่างอ่ะ ถ้าเราไปอยู่ตรงนี้ก็ทุบตรงเนี้ย อ๋อ ดังนั้นก็หาที่ยืนดีๆแล้วนะครับ ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้ ลิ้นพันกัน มันก็จะมาตรงเนี้ย เห็นไหม ขี้โกงสัตว์อ่ะ โอเค รำคาญเสียงซอมบี้สัตว์ๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผมว่า หวังว่าจะสนุกเนอะ แต่น้ำเสียงก็เหนื่อยๆอ่ะ เหนื่อยอ่ะบอกตรง เหนื่อยใจ คนดูไม่รัก <laughs> เปล่านะครับเปล่านะครับ เหนื่อย แต่ว่าที่อัดคลิปเนี่ย เพราะว่าเห็นมันอัลฟาก็เลยอัลฟาเป็นอัพแพด 1.1 ก็เลยมาอัพ ดูความแตกต่าง ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เห็นความแตกต่างนะครับ เมื่อไหร่มันจะมีความแตกต่างก็ไม่รู้ เดี๋ยวถ้าเห็นความแตกต่างแล้วจะมาบอก เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับอัลฟา Day Day จะบอก Day 4แล้ว 7 Day นะครับ 7 Day to Die Alpha เวอร์ชัน Alpha 1.1 1.1 1.1 โอเค ผมวาวา see you ให้ดูชื่อก่อน วาวานะครับฆ่าซอมบี้ไป 12 ตัวนะครับ ปิง -1 นะครับ อ้าว มีซอมบี้ตาย มันตีกันตายครับ ซอมบี้ที่เห็นซอมบี้ตาย มันไม่ได้แบบฆ่ากันเองหรอก แต่ว่าเวลามันตีเนี่ย บางทีมันมือเป็นไปโดนเนี่ย พอมือมันไปโดนกันบ่อยๆ มันก็ตายกันเองอ่ะ นี่เห็นไหม นี่มันขุดนะ มันนะ คือจะจำได้ว่ามีรัง 3 อันใช่ไหม มันก็ปีนแล้วมันก็พยายามตี เนี่ย Infect Woman จัดการ Infect Lady คนแก่จัดการเด็กนะครับ ก็มายืนแถวๆนี้แล้วกัน คือถ้าซอมบี้ตีเสา ตีกำแพงบ้านหมดเนี่ย ก็เราก็ตายนะ <laughs> หลังคามันก็ร่วง เรียบร้อยแล้ว ปิดคลิป บ๊ายบาย เจอกัน หลับฝันดีทุกคน ชอบกดไลค์ มีอะไรถามก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ถ้า ติดตามเฟซผมได้นะครับ WaWano1st นะครับ มีอะไรก็ พอไปทักไปทายได้ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว จบ subscribe ด้วย กดไลค์ด้วย อยากให้เพื่อนเล่นเก่งๆก็แนะนำให้มันดูก็ได้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ